สวัสดีค่ะ ตกเย็นมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีก่อนลูก เงยหน้าสวัสดีกันก่อน สงสัยจะเงยไม่ขึ้นค่ะ พอดีแม่ให้กินขนม แม่ให้กินขนม คึกคัก คึกคัก ดีใจกัน อ้อนไปอ้อนมาจนได้กินจนได้ค่ะ จะไม่ให้กินก็สงสาร เนี่ยค่ะ มีกินปลาเส้น มีกินปลาเส้นแล้วก็ขนม ขนมเส้นๆนะคะ เส้นๆแบบนี้เขาชอบกันมากมาย ขนมเส้นแบบนี้ค่ะ พวกเขาจะชอบ พวกหนูชอบกันมากมายเลยใช่ไหมลูก อุ้ย ปุยมุย ปุยมุย แม่ทำงานอยู่ก็เรียกค่ะ เรียก เรียกแม่เสียงดังโดยเฉพาะถุงทองเนี่ยค่ะ เรียกแม่เสียงดัง แม่ก็เลยต้องเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็ปั่นป่วนอยากกินขนมกัน ก็เลยต้องให้กินสักหน่อยค่ะ พวกหนูมาขอกำลังใจหน่อยค่ะ ลูกนะ เนี่ยค่ะ ลูกๆแม่กิ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ มีหลายๆท่านบอกว่า ลูกแม่กิ่งเรียบร้อยจังเลย เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าลูกๆบ้านอื่นเป็นแบบไหน ซุกซนกันขนาดไหน แต่ของแม่กิ่งก็จะเป็นลักษณะสไตล์เนี้ยค่ะ เขาก็จะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันอยู่ที่บ้าน ก็จะมีเล่นกระโดดโลดเต้นวิ่งไล่กันบ้าง แข่งกันบ้าง ตามประสาของเขา แต่เวลาที่แม่มานั่งอยู่ที่โซฟา ก็จะเป็นความอบอุ่นแบบนี้ค่ะ ความอบอุ่นที่แม่กิ่งก็ไม่คิดว่าแม่กิ่งจะได้รับแบบนี้มากมายจากพวกเขา แต่ละคนตะมุตะมิ แม่กิ่งก็เลยไม่รู้ว่าเด็กๆบ้านอื่นเขาเป็นยังไงกัน นะลูกนะ ความรักความปุ้ยมุ้ยของพวกเขาจะมีให้เห็นตลอดค่ะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาที่ยังจำชื่อลูกแม่กิ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่ทุกวันนี้ทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆ แม่กิ่งก็ดีใจมากแล้วค่ะ และทองหยดก็เหมือนกัน น้องก็จะมีความน่ารักมากมายเหมือนกัน ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ใหม่เข้ามาไปดูคลิปเก่าๆได้ค่ะ น้องจะเป็นตัวจี๊ดของบ้านเท่าที่ผ่านมา ก่อนที่น้องจะทำหมันนะลูกนะ แต่ตอนนี้ขอสวยก่อนแม่ ขอสวยก่อน ดูซิแต่ละคน ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ทองมาของเรา เนี่ยค่ะ หนุ่มๆก็มีแต่หล่อๆครับ รักและเอ็นดูพวกผมด้วยนะครับ มาเมตตาดูคลิปให้พวกผมด้วยนะครับ นะลูกนะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสนับสนุนอาหารให้พวกเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดแชร์เยอะๆเลยค่ะ เพื่อที่ว่าแม่กิ่งจะได้เก็บเงิน เก็บเงินทุนไว้ไปทำบ้านที่ขอนแก่นให้กับลูกๆค่ะ แล้วก็ยังมีสินค้าที่แม่กิ่งขายนะคะ คือสบู่ มีสบู่แล้วก็มีเสื้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักมา ทัก ไอ ดี ไลน์ มาหาแม่กิ่งได้นะคะ แล้วแม่กิ่งจะส่งรูปให้ดูค่ะ เพราะว่าเวลาที่แม่กิ่งลงชุมชนมันก็จะลงได้ไม่กี่ภาพ ยังไงเมตตาพวกเราสนับสนุนสินค้าพวกเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งเก็บเงินทั้งซื้ออาหารให้พวกเขาทั้งซื้อทรายแมวอะค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยตามเดิม หาอะไรลูกทองหยดหาอะไร อ่ะสาวๆของเราแข่งกันแต่งตัว ทองเติม ทองเติมก็แสบใช่ย่อยค่ะตอนนี้ จะกระดีกระด้าของเขาอ่ะ จะไม่ต่างจากแม่ทองเพิ่มเลย มีวันก่อนทองทองเพิ่มโดนแกล้ง เอฟ ซี ก็บอกว่าสงสารทองเพิ่ม ค่ะ เวลาโดนแกล้งก็น่าสงสาร แต่ว่าน้องจะเป็นลักษณะนิสัยกระลอกกระแลกค่ะ น้องก็ชอบไปไปยุ่งกับเขาก่อน แต่น้องก็เอาตัวรอดได้ค่ะ เพราะว่าน้องจะใช้เสียงข่มก่อน เวลาที่จะโดนจะโดนไล่ พอได้พอน้องเอาเสียงออกมาแม่ก็จะได้ยินแม่ก็จะไปแยกออกมาค่ะ แม่กิ่งจะพยายามไม่ให้เด็กๆทะเลาะกัน หรือว่ากัดกันรุนแรง เพราะว่าหนึ่งบาดเจ็บด้วย สองแม่กิ่งไม่อยากให้เขาติดเป็นนิสัยแล้วฝังใจ เพราะว่าแม่กิ่งเชื่อว่าถ้าเขาได้กัดกันน่ะ เขาจะฝังใจแล้ววันหนึ่งเขาจะจูนเข้าหากันยาก อย่างสองหนุ่มนี่ก็เหมือนกันค่ะ พี่ทองแท้กับทองแท่ง เอ้ยทองแท้กับทองหยิบของเรา มีพี่ทองก้อนอยู่ตรงกลาง สองหนุ่มนี้ก็เจอกันก็ ถ้าแม่อยู่ก็จะไม่เท่าไหร่ ถ้าแม่ไม่อยู่นี่ก็จะขู่กันตลอดค่ะ ก็ต้องสลับกันเข้ากรงเหมือนกัน เพราะว่าแม่กิ่งไม่อยากปล่อยให้เขากัดกัน แม่กิ่งเชื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเขาน่าจะจูนได้เหมือนลูกๆแม่เกียงที่ ตอนนี้ที่อยู่กันแบบอบอุ่นจูนกันได้ ลูกๆแม่กิ่งก็หวังหวังอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ อืม ทำไมอะลูก ฮะ อ้วกค่ะทองหยด ทองหยดเป็นไรลูก ฮะ นั่งนั่งอยู่แล้วอ้วก ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอากาศเย็นๆ วันนี้ก็รู้สึกลมหนาวเยอะค่ะ มีลมเยอะ แม่กิ่งก็จะพยายามไม่ให้รุ่นเล็กออกนอกบ้าน ออกไปที่ทางสวนหย่อม ไม่อยากให้เขาเจออากาศเปลี่ยน เดี๋ยวจะไม่สบาย เท่ากับวันนี้จะเป็นทองหยดกับทอง เติมเนี่ยค่ะ ที่มีอ้วก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเชื่อว่าลูกๆแม่กิ่งมีร่างกายแข็งแรงทุกคน เขาอาจจะอ้วกกับอาหารที่เขากินไป ถ้าเดี๋ยวเขาก็หายค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมพวกเรา ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ พวกผมหล่อๆปุ้ยมุ้ยแบบนี้พอจะครองใจ เอฟ ซี ได้ไหมครับ ลูกนะ รักและเอ็นดูพวกผมด้วยนะครับ เนี่ยค่ะ ลูกๆของแม่กิ่ง นอนเอกเขนกกัน ใช่ไหมลูก ฮะ นอนเก๊กหล่อ พี่ทองแท้นอนเก๊กหล่ออีกแล้ว เก๊กหล่อตลอดเราเนี่ย ฮะ อันนี้สามพี่น้องเขาค่ะ สามพี่น้องเขา ทองก้อน ทองหยิบ ทองหยอด ถ้าดูคลิปเก่าๆแรกๆ ตอนมาจะตัวนิดเดียวค่ะ หาบ้านไม่ได้เหมือนกัน เห็นลงหาบ้านตั้งนานไม่มีใครเอา แม่กิ่งก็เลย ก็เลยไปรับน้องมาเองค่ะ เพราะว่าน้องขาดแม่ แม่น้องจะ โดนรถชนตายตั้งแต่น้องยังไม่ลืมตาค่ะ คลอดลูกคงจะไปหาอาหารให้ลูกกิน ไปหาอาหารให้ตัวเองกิน เพื่อที่จะมีน้ำนมให้ลูก ลูกยังไม่ลืมตาดีเลยค่ะ โดนรถชน พอดีมีคนไปเจอเด็กๆ ก็เลยมาให้แม่เกียงลงหาบ้าน ก็เห็นลงตั้งนาน แม่กิ่ง ดูคลิป ดูชุมชน หลายๆครั้งก็เจอ ก็เลยถามแม่เกียงไม่มีใครเอาไปเหรอ บอกยังไม่มี ก็เลยตัดสินใจเอาพวกเขามาค่ะ จากตัวเท่ากำปั้นเผลอแป๊บเดียว ตัวเท่านี้แล้วค่ะ น้องเป็นเด็กน่ารักค่ะ น้อง น้องขี้อ้อนเหมือนกัน แล้วไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเกเรกับแม่เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวแตกต่างกันไป เดี๋ยวถ้าแม่กิ่งมีเวลาแม่กิ่งก็จะเล่าให้ เอฟ ซี ใหม่ๆฟังนะคะว่าเรื่องราวแต่ละคนเป็นยังไงระหว่างครอบครัวแต่ละครอบครัว เพราะว่าบ้านแม่กิ่งส่วนมากที่มาเนี่ยคือจะมาเป็นครอบครัว มีแค่มีมาตัวเดียวก็คือแค่ถุงทองนี่ค่ะ ถุงทองน้องจะเป็นแมวตัวแรกของแม่กิ่ง ที่แม่กิ่งได้เริ่มเลี้ยงแมว นอกนั้นมาเป็นเซต ห้าตัว สามตัว สี่ตัว ประมาณนี้ค่ะ แต่ละครอบครัวมา คนนี้ก็ทำคลอดกับมือค่ะ นะลูกนะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเรารักและเอ็นดู เสียสละเวลามาดูคลิปให้แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆ ขอบพระคุณค่ะ